ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้อยู่เชียงคานนะครับ ตอนนี้ก็อยู่มาอยู่สกายวอล์กนะครับผม จังหวัดเลยนะครับ ก็กำลังกำลังจะเดินเข้าไปนะครับ อันนี้กล้องกล้องกล้อง เดี๋ยวจะให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ เก็บไว้เก็บไว้
อันนี้ห้าบาท ถ้าขวดใหญ่สิบ
ผู้เฒ่าไม่ใช่ผู้เฒ่านะ
ไม่ละสิบบาท
พี่น้องที่เดินทางมาใหม่นะครับเรียนเชิญที่จุดคัดกรองก่อนนะครับ
มันตีน
คัดกรองนะครับ
ไปบ่มีแมน
ผมครับ
อะไรยี่สิบบาท
อันไหนหาวอย่างว่า <laughs> เมื่อยบ่เป็นไหน
ไหนหายมาก
พี่น้องที่เดินทางมาใหม่นะครับส่งตัวแทนมาลงชื่อคัดกรองได้เลยนะครับ
ก็มาลงชื่อคัดกรองนะครับ
เก้า
มาลงเลยนะครับ ส่งตัวแทนลงชื่อคนเดียวนะครับแล้วลงยอดว่ามาด้วยกันกี่คนนะครับ
คนละ
ซื้อตั๋วได้เลยนะครับถ้าลง ลงชื่อแล้วนะครับ
ซื้อคนเดียวเลยพี่
ซื้อคนเดียวได้เหรอ
เออ ไปพี่เด็ก
ลงชื่อแล้วก็มา จ่ายบัตรนะครับค่าขึ้นรถนะครับ ต้องย้ำว่าต้องใส่แมสเข้าไปนะครับ
โอเค เรียนพี่น้องนะครับที่เดินทางมาใหม่นะครับ ขอเรียนเชิญที่จุดคัดกรองก่อนนะครับ เพื่อลงทะเบียนนะครับลงทะเบียน
ไม่ใช่เรา
หรือว่า ตัวแทนเลยก็ได้นะครับ ส่งตัวแทนไป ซื้อตั๋วได้เลยนะครับ
ขึ้นรถนะครับ มาน้ำกันครับ
ผมมาแล้วกันครับ
เมื่อยเบื้องหน้าตาเบื้องหน้าตา
เมื่อย
เบื้องหน้าตา
ดูเงียบแปดร้อยไหมดีกว่า
ด้านบนขึ้นในเลยครับด้านบนขึ้นในเลยครับ เอาบักเดียวเมียด เอ็มยืนเอาไปด้วยก่อนครับอุดรสามหมออุดรสามหมอ
<laughs>
มีตก ขี่รถกลับหลังเลยนะ
นั่งหนา
ทำเหมือนภูทอก
ไม่นั่งสองแถวขึ้น พูดว่าอย่างขึ้น
ดอยสุเทพ
พูดทอดนี่พูดทอดเชียงคานนี่
เราไปไหนกันครับบัส
หลงกู สกายวอล์คครับผม สวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่พร้อมกับคอยเสียกชาแนล
เออ
อย่างวันอย่างวัน
เพื่อ
เลย
ไลฟ์สดมั้ง
เอามีมี
เล่นได้พี่ สามจี ดีแท็ก
ข้างนี้ก็ใส่กับพี่ดีแต่ว่ามีเงินเติมบุญ
เป็นไงครับพี่เล็กครับมาแล้ว โอ้โห เหนื่อย
เข้าเลยไม่ต้องรอนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาถึงแล้วนะครับรองเท้าไม่ต้องถอดนะครับสวมทับเลยนะครับ อาหารน้ำดื่มมาไว้ข้างนอกก่อนนะครับก่อนเข้าสกายวอล์ค
ตาแซมก็บ่มีบักซีดก็บ่มีไอ้บอยก็บ่มี
เดินเข้าเลยครับพร้อมแล้วก็เดินเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปแล้วข้างใน
รอรอรถรอรอไกลมาเทียงก่อนจ้ะ ไม่พารอก่อน
ตอนนี้ก็กำลังจะ เดินไปตรงสกายวอล์คนะครับ ครับก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นพระใหญ่นะครับ ก่อนเข้านะครับก็จะมีให้ซื้อรองเท้านะครับนี่นะครับ อย่างนี้นะครับ คู่ละสามสิบบาทนะครับก่อนเข้านะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มาเยอะกันนะครับผม ขออนุญาตนะครับ
อ่าเดี๋ยวให้หวานให้พี่ที่ถ่ายหวานถ่ายให้หน่อยได้ปะ อ๋อใส่กล้อง
ครับ นี่นะครับ เอาคือว่าจับบ่ได้ ตรวจบ่ ตรวจบ่ เอาคือว่าตรวจ
ได้รองเท้าแล้วเดินตรงมานะครับมา
นี่นะครับ
หน้าพระใหญ่ มีเก้าอี้ให้นั่งตรงในที่ทางเข้าสกายวอล์ค
โอ้เห็นแล้วมันเสียวในบุ้ย เดี๋ยวยางมันรอบๆกัน
ไปเบิ่งท่าเรืออยู่นี่
นี่นะครับเป็นกระจกนะครับ
ใกล้ไม่ไกล เดินไปทางโน้น
มันก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับ นะครับจะเป็นพระใหญ่นะครับ
มองไกลๆฮะ ไประดับเดียวกับสายตา
ไป ไม่ไปแล้วไป เดี๋ยว
อะไรวะ
อุ้มกับว่าได้เด็ดละ โอ้โห
ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรอยู่นะครับ ขออนุญาตนะครับ บอกแล้วมันฮ้อน มันฮีทสูงขึ้นเขามานะ เพราะว่า อืม เดี๋ยวเราขอถ่ายวิวกัน แป๊บนึง ก็เหมือนผาตากเสื้อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ร้านกาแฟต่อนะครับ ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นู่นนะครับ ตรงนู้นนะครับ นู่นนะครับ เดี๋ยวไปก่อนนะครับเดินทางไปครับ เดี๋ยวมันจะค่ำ อืมแม่นต้องเป็นกระจกเบิด นะครับร้านกาแฟกัน
ลุงพลเหมือนลุงพล ไม่ไทย ไกลล่างไกลล่าง
แต่คนที่เต้นคนที่ร้องเพลงจินตลาได้ล่ะ สวัสดีครับผมบาสควยเสียก Channel นะครับวันนี้มันก็อยู่กับพวกเราทีมงานควยเสียก Channel นะครับแต่ว่าไม่อยากพูดมากครับเพราะว่าอยู่ที่นี่คืออยู่ที่วัดโอ้โหคนมองเต็มเลยครับผม คนคนมอง
ก็รอคิวก่อนนะครับ
รอคิวรอคิว
รอคิวนะครับ วันนี้เราจะตอนนี้เราจะไปคุยเสียกที่ไหนครับ
วันนี้เราจะไปคุยเสียกที่ร้านกาแฟ
เดินลงไปไหมเราล่ะ
เดินเปล่า
เดินลงไปไหมเราอ่ะ